ไม่เป็นหมดฮะ แน่หนาวป้า นั่นนาจิตเลย
แม่แนนบอกว่าอย่ากินยาเยอะ
อย่ากินยาเยอะ
มันท้องจะเจ็บท้อง
มันเจ็บท้อง
เดี๋ยวหมอทำอะไร หมอจะฉีดยา
หมอฉีดยาให้เจ็บเลย
เจ็บตรงไหน
เป็นตรงนี้
แล้วร้องไห้ไหม
ไม่โดน
ร้องยังไง
เห็นไหม
อะไรนั่นน่ะ
บ้า
พวงมาลัย
บ้า มันอะไรจะไปดู
พวงมาลัยเอาไว้ประดับรถ เอาไว้บูชาแม่ย่านาง
ไม่ดูนะ ทำอะไร
ก็บูชาเอาไว้ปกปักรักษาคนขับรถให้ขับขี่ปลอดภัย ใกล้ไกลก็ขอให้ปราศจากอุปสรรคอันตราย สาธุ สาธุครับก่อน
สาธุ
เออ
เฮ้ย นี่ เอ้า ยังไม่ได้เนี่ย
แม่แนนหาหมอ
แม่แนนหาหมอเป็นอะไร
เอ้า ก็แม่แนนปวดท้อง
เป็น บูน้ำอะไร
แม่แนนเป็นกรดไหลย้อน
ไอ้โดนอะไร
กรดไหลย้อน
ไอ้โดนน้ำอะไร
เจ็บคอ เจ็บท้องไง ปาวาเคยเป็นไหมกรดไหลย้อนอะ
กรดไหลย้อนดัน
ปาวาเคยเป็นไหมกรดไหลย้อนอะ เคยเหรอ
เคย
เคยแล้วเจ็บตรงไหนอะ
เจ็บตรงนี้
เจ็บเยอะไหม
เจ็บรถ
เหรอ โอ้โห